โอ้ โอ้ ดู โอ้ เขาห้ามหมุนคนเดียว
คือเด็กอยากดังนะทุกคน เราก็ต้องช่วยสนับสนุนเด็กเขาหน่อยนะ
น้องแหวน
ตัวอยู่ตั้งไหน ตัวอยู่ตั้งไหนบอกให้มัน ง่ายจะวนภู
มา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง TTC เลยนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะมาแกล้งหลานผมนะครับผม ซึ่งผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาครับทุกคน คลิปคลิปนั้นนะครับผม ซึ่งเขาจะเอาผ้ามาคลุมหัวอย่างเงี้ยเนาะ คลุมเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็เปิดมาแล้วก็คนในที่อยู่บริเวณนะแกล้งทำเป็นไม่เห็นอย่างเงี้ย เหมือนครับเขาแบบว่าคนที่โดนคลุมมาล่องหนเนาะ ครับผม ก็ประมาณนี้เราก็จะเอามาแกล้งหลานผมในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งน้องเขานะผมอยากมาถ่าย YouTube ด้วยเงี้ย คือเด็กอยากดังนะทุกคน เราก็ต้องช่วยสนับสนุนเด็กเขาหน่อยนะครับ โอเคนะครับผม จะเป็นยังไงนั้นจะสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดูกันเลย พูดเร็วไปเปล่า เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง TTC เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมา ซึ่งคลิปคลิปนั้นเขาเอาผ้าคลุมหัว โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง TTC แม่งเด้
วันนี้มาหยัง
มาทำคลิป
ฮะ
มาทำคลิป
มาทำคลิป เนี่ย แนะนำตั๋วให้คนดูเหรอ จื้อหยัง เออ เร็ว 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 ตั๋วอย่าไทยอ่ะ เอามา แนะนำตั๋ว
ชื่อแหวนค่ะ
คนนี้เหรอ จื้อหยังเจ้า
จื้อเทพเจ้า
หาผ้ามาละ
อยู่ไหนวะผ้า
นี่คือตี้นี่น้องแหวน เปิ้นมีมายากลมาหื้อตั๋วเล่น เทพยืนตึงไหน เทพบอกน้องแล้วว่าตั๋วมา เฮาจะมาหยัง
มันคือมายากลพิเศษ เอาผ้านี่ เอาผ้านี่ เอาผ้านี่คลุมตั๋วแล้วตั๋วจะหายตั๋วได้
ผ้านี่คลุมตั๋วแล้วตั๋วจะหายตั๋วได้ หายตั๋วได้ หายตั๋วได้
เออ เออ เนี่ย ถ้าเขาติดกล้องเนี่ย ผ้าเนี่ยมันต้องวนอยู่สามรอบ ไอ้หันเขาเนี่ยนะ แล้วเขาใจ๊มัน นี่เขาใจ๊มะนาวนี่ ตั๋วต้องก๋ำมะนาวไว้ตวย
เขาจะได้
ฮะ เอามะนาวไว้นี่ปี้ นี่ไอ้เทพ เทพเนี่ยพอเหรอ ไอ้เทพ เออ นี่ เจ๊เหนียงนี่ เออ เออ เราเอาผ้าคลุม ไอ้เทพเอาผ้าคลุมเนี่ย ตั๋วต้องกึ๊ดเถิงไว้ว่า ตั๋วจะได้หายตั๋ว เกยผ่อหนังตี้เขาหายตั๋ว แบบเอาผ้าคลุมแล้วหายตั๋วก่อ ฮะ เออ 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 นะ ตั๋วเงี้ยนะ เออ
ถ้าจะกลับมาได้ก่อน
ฮะ
กลับมาได้ก่อ
กลับมาได้กะ ได้กะ ไอ้ปียัง อันนี้อะแม่ตั๋วก็ซอกหาตั๋วกะ เออ
ไป
พร้อมยังเจ้า อ้าว ส่งสัญญาณ พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เนี่ย บอกคนดูแล้ว พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เนี่ย เอา หนีบใส่ หนีบใส่
หนีบ เออ หนีบ
เออ
เอาเหลียงขึ้นมา มันจะนี่
เออ
ผมแล้ว
ฮะ
ผ้าสะอาดเหรอ
ไอ้เทพเอาถูหำไปแต่เจ๊านี่
เออ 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 แหวนมันตี๋หำกูเว้ย วนรอบนะ
ฮะ เออ วนรอบก่อน วนรอบ
หลับต๋า
ฮะ ระวังตี้วนเนี่ย ตั๋วกึ๊ดเถิงแบบ ว่า โอ้ ห้ามหื้อมะนาวหลุดนะน้องแหวน ห้ามหื้อมะนาวหลุด ห้ามหื้อมะนาวหลุด
หนีบแน่นๆ
เออ
หนีบแน่นๆ
เออ ตื่นเต้นก่อน มา
เลย
เออ เอา ถามก่อน ถ้าสมมุติตั๋วหายตั๋วได้ ตั๋วจะเยียะหยัง เป๋นอย่างแรก นะ ถ้าสมมุติตั๋วหายตั๋วได้ ล่องหนได้ ตั๋วเยียะหยังอย่างแรก
ไปเอาหมา
ฮะ เอาหมาไหน ฮะ
เอ้า
เอามาหื้อเหรอ ก็มันอยู่บ้านตั๋วอยู่แล้ว บ่ใจ้ เอ้า ลักหมาตั๋วเก่าอีก
เอาเงิน เอาเงิน
เฮ้ย
ว่าไปเลย เอาเงิน ตำรวจก็จับกะ
เอาอยู่ดีอะ
เออ เอาหยัง
พิซซ่า
เอา ของกิ๋นหม้อ
เอาทุเรียน เอาทุเรียน
ฮะ
ทุเรียน
นี่มึงได้กิ๋นไหมครับทุเรียน
แม่น
ปี๋นี้ได้กิ๋นเนาะ
อยากกิ๋นเนี่ย
ลำบ่ ลำ มา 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 อันนี้เดี๋ยวหื้อไอ้เทพอะ อันนี้หื้อ อ่ะ
คุ้มแล้วนะ
เออ คุ้ม คุ้ม เอานะ น้องแหวน อู้ตวย
ว่า
นะโม
นะโม
เทพกำหัวน้องนะครับ มันพิสูจน์ เออ นะโม
นะโม
ปิกาจู
ปิกาจู
กาจูกู อู้ตวย อู้ตวย แอบ มันบ่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ อู้ใหม่เลย ไอ้เทพวนใหม่เลย วนใหม่เลย วนใหม่เลย
ใค่หัว ตั๋วต้องห้ามใค่หัว
หัว
ห้าม
กั๋วหยัง บ่กั๋ว บ่กั๋ว จะเป๋นหยัง
โค้งไปข้างล่าง
เออ เออ เออ
ไป หนีบ หนีบ เออ มันบ่มี
กั๋วหยัง ตุ๊กโต ไอ้เทพก็กั๋วเหมือนกั๋นนะ
ไอ้ก็กั๋ว เออ ไอ้ก็กั๋ว เออ ไอ้มันจะแกล้งตั๋ว ไอ้มันจะกล้าจับ หนีบแน่นๆ แต่ห้ามใค่หัว
ไอ้เทพก็กั๋วเหมือนกั๋นนะ ตุ๊กโตอะ
เอานะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
เอา คุมเลย คุมเลย เอา น้องแหวนท่อง ห้ามหื้อมะนาวหลุดนะเจ้า นะโม
นะโม
ปิกาจู
ปิกาจู
กาจูกู
จูกู
จูกู จูกู
จูกู
แล้วเทพเปิดแล้ว
เข้า
เออ ยังบ่ไปเตื้อ <laughs> นี่ผมไปเถอะ มันยังหายไปเถอะ
ตั๋วต้องหนีบแน่นๆ แหวน
คุณหนีบนี่นะ
เนี่ย ตั๋วก็ต้องอี้ ปิดไว้
เหนียงจะหาย
อ๋อ
เหนียงจะหายวะ
ตั๋วคิดว่ามันจะหายตั๋วได้ก่อ อ้าว
เอ้า
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผ่อ เดี๋ยวผ่อ
ตั๋วห้ามไค่หัว ถ้าตั๋วไค่หัวมันจะบ่หาย เข้าใจ๋ก่อ
ตั๋วน้องต้องคิดว่ามันต้องหายตั๋วได้อีกอะ
โอเค
ฮะ เอานะ เอานะ โอ้ย
โอ้ หนีบ
หนีบบ่แน่น อันกี้หนีบบ่แน่นนี่
เนี่ย เอาเหนียงเนี่ย เหนียง
เหนียง เอาเหนียงหนีบแน่นๆ เออ เอานะ เอามืออุ้มขี้ปูเหมือนนั่งสมาธิไว้ เออ ขี้มันได้นั่งแหละ เออ ไม่ได้บอกเนาะ มา
เอี้ย เอี้ย
นั่งสมาธิ
อ๋อ บ่ได้ เออ นี่ นี่
ตั๋วต้องหลับต๋าตวยแหวน
มันต้องหลับต๋าตวย
มันตั้งสมาธิ
เออ เอาใหม่
ตั๋วนะ ห้ามหัวเราะ
ต้อง
อันนี้จริงจังละ
อันนี้จริงจัง เอา มา นิ่ง นิ่งไว้ อย่าไหวติง
สอง ห้ามไค่หัว
เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย มันบ่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงขนมนะ
เออ
เรียกได้นะ
เออ
เออ สาม
อ่ะ คุม นะโม
นะโม
ปิกาจู
ปิกาจู
จักกู กระปู เอาละ เทพ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอ้า
น้องแหวน เออ ได้ยินเสียง
เอ้า แหวน
เฮ้ย มะนาวลอย
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
โอ้ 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 โอ้
เอ้า
โอ้
โอ้โตลอยได้
โอ้ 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 ไหนน้องแหวนอยู่ไหนนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
แหวนหายไปไหนวะ
เอ้า อยู่ไหน โอ้ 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 น้องแหวน มันหายแต๊นะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
หายไปไหนนี่ น่ะ เสียงในบ้าน
เอ้า แหวนอยู่ไหน
ทำไม
เฮ้า เดี๋ยวลองทำไม เอา ทำไม เอาคืน เอาคืนมา เอานอกคืนมา
นี่ นี่ส่งเสียงมา กุ๊กกู้ จุ๊กกู้ นะโม นี่ นี่ส่งเสียงมา กุ๊กกู้ จุ๊กกู้ นะโม กุ๊กกู้ นี่อยู่นี่
ตั๋วอยู่ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ ตั๋วอยู่โต๊ะแล้วแหละ
แม่น สองเรื่องอะไร
ไหน โห หายแต๊เหรอ
เร็วๆ ขัดใจ เร็วๆ ขัดใจ
เฮ้า
เร็วๆ เอามะนาว
เดี๋ยวผมไปลองหู
เข้าใจ เข้าใจ
อยู่นี่แหละ
แม่ โอ้ย เข้าใจทำ
ฮะ
เข้าใจทำ
หายไปไหนวะ
ทำ
โอ้โห
ใจนะ
จะพอตัว
ไป ไป
โอ้
ไป ไป
โอ้
โอ้ ดู โอ้ เขาห้ามหมุนคนเดียว เอ้า เอ้า
เอ้า ผ้าคลุมคนเดียว
พี่กระจุด กระจุด
แล้วมันหันเป๋นตั๋วคนนะ แต่มันหันคนน่ะ
เงียบไปแล้ว
เฮ้อ เฮ้อ บ่คืนน่ะ เอาแล้วมะนาว เอาตั๋วจ้ง เอาแค่แก่นไหนนั่นน่ะ นั่นน่ะ เอา
มะนาวแก่นไหนน่ะ เออ ใจ้ตะเกีย
อยู่แก่นนี้
แม่นว่ะ นั่น นั่น
บ่ใจ้
นั่น
ใจ้นะ
แก่นเนี่ย
แม่นนะ
จ๋ำได้
โอ้ แต่มะนาวลอยได้อะ เท่อะ ไอ้ย่า เท่อะ
ป้อเสียง เห็นแล้วเหรอ
โอ้ เอา ถามป้อเสียงเนาะ ป้อเสียงกับจีหันน่ะ
ป้อเห็นแหวนเนาะ
เออ เยียบบ่ หายตั๋วเยียบบ่
เออ
ไอ้นั่นน่ะ แหวน แหวน
แหวน แหวนเลย
เอ้า แหวน เอ้า เงียบไปไหน
ไปนั่ง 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 เดี๋ยวอ้ายเอาตั๋วคืนก่อน ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งก่อน
เดี๋ยวแม่ตั๋วด่านะ
โทรศัพท์ลอยได้
เออ
ได้
เออ
ได้
เออ
โอ้ย ฟังพ่อแม่เตี้ย
พ่อแม่ แม่ด่านะ เดี๋ยวหาวิธีเอากลับมาก่อน
เออ ไม่ใช่เห็นตัวแล้วไหน ไม่เห็นวัว ไม่เห็นตัว
ฮะ
อันนี้นี่ นี่จ๋ำได้แล้ว
เนาะ แม่นก่อนะ
แม่น แม่น
เอาอย่ามายืนยัน
ตัวลูกโอ้
ฮะ
นี่ไง อันนี้
เอามา มา มา มา
เนี่ย นับหนึ่งเลย หนึ่งเลย
โอ้ย
นับหนึ่งแน่
ตั๋วอยู่ตังไหนนี่ อ้ายจะหันก่อนี่
ตรงนี้
ตั๋วอยู่ตังไหน
นับไปเลย
ตั๋วอยู่ตังไหนบอกอ้ายก่อน อ้ายจะวนถูก สาม ต่ออยู่นี่
เอา ท่องต๋ามนะ นะโม
นะโม
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
แม่นวะ
บ่แม่น
เอ้ย เอาให้จ๋ำหมด
นะโม ปิกาจู
อ๋อ นะโม ปิกาจู
ปิกาจู
กะปิกะปู
ปิกาปิกู
จุกู
จุกู
จุกู จุกู
จุกู จุกู
จุกู
กู
พร้อมยัง
พร้อม
ฮะ
พร้อม
พร้อม พร้อมยัง
พร้อม
เอาเทป เอามา เอามา
โอ้ย เห็นยัง เฮ้ย
1 hour later.
เอา คุ้ม คุ้ม
แหมรอบ แหมรอบ
อ่ะ
อุ๊ย
เอา คุ้ม คุ้ม เอาน้องแหวนท่องต๋ามอ้ายนะ นะโม
นะโม
กะปิกะปู
ปิกาจู
เออ ปิกาจู โอ้ย เอาไหม นะโม
นะโม
ปิกาจู
ปิกาจู
กะปิกะปู
ปิกาปู
กะปู ปู ปู จุกู จุกู
จุกู จุกู
เอาเทปเปิด เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย ไห้หยังน่ะ
เอ้า
เอ้า น้องแหวนไห้กะ ฮะ
ไห้หยัง
ไห้หยัง อ๋อ ไห้หยังน่ะ โอ๊ย ไห้หยังน่ะ โอ๊ย ตาย
ไห้หยัง
ไห้หยังน่ะ
ฮะ เออ เนี่ยนะ หันละ
ฮะ ไห้หยัง เอ้า
ปอแจ๋
น้องแหวนรักไห้กะ
ก็พอต๋าแดงนะ
โอ้ย ไห้ตั้งแต่เมื่อแล้ว
กี่
เอ้า ไห้เยียะหยังน่ะ กั๋วบ่ได้กลับคืนมากะ
อ่าฮะ
ฮะ
มันแล้ว
จะกั๋วอะหยังน่ะ
จะกิ๋น ASMR
ฮะ บ่ใจ้ ไอ้ถามจะกั๋วอะหยังมากิ๋นหยังน่ะ ฮะ ตั๋วกั๋วอะหยังน่ะ
ก็กั๋ว
ฮะ
กั๋วกลับคืนบ่ได้
ตั๋วจะกั๋วอะหยังน่ะ ตั๋วจะได้หายตั๋วตั้งแต่แรกโล โอ้ ว้าย น้องตุ้ยโดนแกล้ง
ASMR
เดี๋ยวบอกคนดูเดี๋ยววันนี้ ฮะ ฮู้สึกจะได้หายตั๋วกี้ ตั๋วฮู้ก่อนี่ว่าไอ้เขาจู้ตั๋วนี่ ว่าตั๋วหายตั๋วได้นี่
เออ
โอ้ย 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 สวยป้องแม่เขานี่
เออ
ไอ้จูแกล้ง ใจ้กะ
ไอ้ว่าไอ้จูต้องซื้อขนมนะว่า
อ๋อ ไอ้ต้องซื้อขนมหม้ออะ
แล้วก็มา ASMR
อ๋อ ฮะ
ถ่ายคลิป
อ๋อ ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
ถ้าใจใครอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
น้ำตาตะกี้ไปไหนอะ
หายแล้ว น้ำตาเทียม
อ๋อ น้ำตาเทียม เอาไป ปิดกล้อง ปิดกล้องเนี่ย
จะไหน
ไม่ใช่ ปิดกล้องก็คนดู
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
ถ่ายคลิปเหรอ
เอา บอกคนดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ
รอบหน้าเราจะมาแกล้งอะไรน้องแหวนอีก
โอ้ย โอ้ย
เออ บ่แกล้งแล้วเหรอ
รอบหน้าจะมา ASMR
เอ๊ะ ทำไม
แม่น
ฮะ มีตังค์ 15 บาทนี่ไหน ฮะ
เออ เออ